จะใส่ชุดแซ่บๆทั้งทีมันต้องไม่แบ๊วค่ะ เลิกแบ๊วหรือว่าต้องอันนี้คะ ดูแบบราตรีแซ่บๆนี่คือชุดที่อยากใส่มานานแล้วจริงๆ
Ajumma.
อาจุมาสวัสดีค่ะน้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนเนื่องจากว่าแทชชี่นะคะผ่าตัดผมอยู่รออีก4 ชั่วโมงเนี่ยทุกคนเขาก็คือว่างมากไม่มีอะไรทำเลยนะคะได้โอกาสทุกคนที่จะมา เซ็กซี่ เขาจะมาเปลี่ยนลุคค่ะโดยการแต่งตัวเซ็กซี่ขยี้ใจโดยที่แฟนไม่รู้เรื่องเพราะว่าแฟนผ่าตัดอยู่เฮ้ยยิ่งพูดยิ่งดูแบบยิ่งดูชั่วก่อนอื่นนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาขอไปแว็กคิ้วก่อนเพราะตอนเนี้ย คิ้วเขามันแบ๊วอ่ะทุกคนคิ้วเขามันหนาถ้าเราจะเซ็กซี่นะคะคิ้วมันต้องแบบโฉบเฉี่ยวเรียวๆเล็กๆนี่คือเขาแอบจริงจังนะคะก็คือเนี่ยเขาใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายอยู่นะเขาก็ให้ทีมงานเนี่ยไปแอบเอากล้องมาค่ะเพราะตอนนี้ทัชชี่กำลังแบบว่าปลุกผมอย่างเมามันเลย ไม่รู้ทัชชี่เป็นไงบ้าง
พี่ทัศน์เป็นไงบ้างคะ
สบายมาก
พี่น้ำหนึ่งไปไหนอ่ะ
อ้าว ไปไหนอ่ะ
น่าจะไปช้อปปิ้งอ่ะพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปตามให้นะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้
<laughs> มันที่จะ
สู้ๆพี่
เออ
ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาแวะคิ้วเปลี่ยนโฉมกันค่ะ แล้วก็แว็กคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ได้ของจากการแว็กคิ้วเมื่อกี้ด้วยช้อปปิ้งมาเรียบร้อยแล้วค่ะให้ดูคิ้วเป็นไงบ้าง
คิ้วเหมือนคิ้วเลยพี่
ก็มันคือคิ้วแต่ข้อเสียของการแว็กคิ้วนะคะก็คือผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือกลับไปเป็นม้าเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะทุกคน
ปกติพี่ไม่ใช่คนเหรอ
ก็เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าแล้วก็ไปเปลี่ยนลุคกันค่ะทัชชี่ จะไม่รู้แน่นอน อย่างแรกนะคะกรีดอายก่อนนี่นะคะทุกคนจัดมารัวๆหมดไปแล้วนะคะ 6,000 เขาว่าก็กรีดไม่ค่อยเป็นนะเว้ยจริงๆ
ขอโทษ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเบี้ยวเบี้ยว เฮ้ยปกติใช้แบบเมจิกอ่ะ โอ้ยเลอะ มันยากเหมือนกันนะนี่ เออ มันเป็นก้อน
ทำตาคมๆไอ้ได้พี่
เริ่มมีความแบบโฉบเฉี่ยวแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องมาเติมไฮไลท์ค่ะอันนี้ใช้ของแม็กหมดเลยนะคะทุกคนปาด เป็นไงคะ
พุ่งทะลุกระจกเลยพี่
เออเหรอ
ปากไฮไลท์มันต้องยาวลงมา <laughs>
พุ่งพุ่งมันต้องพุ่ง พุ่งไปหมด ตาต้องมีวิงวิงหน่อย เป็นไง
แสบตาเลยพี่
ต่อมานะคะทุกคน
เอามัน
ข้าวหมูตามด้วยลิปค่ะ อันนี้ก็ของแม็กเหมือนกันนะทุกคนโช สีแบบชานมอะทุกคน แรงไปหน่อยเห็นซีดๆอย่างนี้นะคะเราต้อง top ด้วยสีแดงนะคะทุกคน ได้ไหม
เยี่ยวมากค่ะ
เฮ้ยเปรี้ยวหรืออะไร
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวแป้งก็ต้องของแม็กเหมือนกันนะคะทุกคน ชื่อ
อ้าวหาย
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวอันนี้เหรอ เฮ้ยใช่ปะวะมันเป็น refill นะคะทุกคนเอ๊ะใส่ยังไงนะ อย่างนี้เอาออกมามั้ง ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลย นี่
สวยเลย
ปิดดีอ่ะ ได้
ทำไมสวยจังเลยอะพี่
อะไรนะคะ
ทำไมสวยจังเลย
อะไรนะคะ
ทำไมสวยจังเลยคะ
อะไรนะคะ
ข้างหลัง
อะไรเซ็กซี่เวลาที่แฟนผ่าตัดอยู่มีใครก็ทำกันบ้างไม่มีหรอก กำลังหาโซนทำผมอยู่นะคะผมมันยุ่งแล้วมันก็ไม่เป็นทรงเลยอ่ะทุกคนแบบจะใส่ชุดแซ่บๆทั้งทีอ่ะมันต้องไม่แบ๊วค่ะเลิกแบ๊วนี่นะคะทุกคนอยากได้อยู่พอดีเลยไดสันนะคะทุกคนตัวที่อยากได้ก็คงจะเป็นตัวนี้ค่ะเห็นในซีรีส์เกาหลีเขาใช้กันหวีผมนะคะแล้วก็เปลี่ยนลุคเป็นลอนๆสวยๆจากไดสันทุกคน
มีให้คุณผู้หญิงดูลอนนะคะว่าชอบแบบลอนเข้าหรือลอนออก
เป็นลอนออกค่ะมันจะดู
มันจะดูเซ็กซี่
เซ็กซี่กว่า
โอเคได้ก็เปิดเครื่องตั้งไว้ใกล้ๆเรา
อ๋อมันดูดไปเลย นี่ทุกคนลอนเด้งเลยลองใกล้ๆ
แล้วก็ใช่ใกล้ๆผมมันก็จะดูดเข้าไปเองเลยใช่ค่ะแบบนี้ติดตั้งเลยก็กดลงเลย
อ๋อ ทุกคนใช้ง่ายมากเลยอ่ะเซ็กซี่ขึ้นไหมคะ ใส่ไปเลยดีกว่าค่ะ
ก็เทคนิคตัวนี้ค่ะคุณผู้หญิงใช้เก็บลูกผม
ผมดูพองมากเลยทุกคนตอนเนี้ยคือแบบเปลี่ยนลุคเลยปะ
พี่น้ำหนึ่ง หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันต่อมาเราต้องไปหาชุดที่แบบว่าทัชชี่ต้องไม่ใส่แน่ๆทัชชี่จะมาเห็นคลิปเนี้ยตอนที่ปล่อยพร้อมทุกคนนั่นแหละ แล้วมาดูกันนะคะว่านางจะเป็นยังไงไปหาชุดแซ่บๆกัน ทุกคนชุดนี้ดีไหมคะสีแดงแบบเนี้ยเซ็กซี่ไหม
ปิดเยอะไปหน่อย
อ๋อ เปิดเยอะกว่านี้เหรอ แบบนี้เซ็กซี่แบบสุดๆได้ไหม
มันเซ็กซี่ตรงไหนวะพี่
เซ็กซี่ตรงไหนแบบไหนถึงจะเซ็กซี่ ไม่มี เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เซ็กซี่ป่ะ หรือยังไม่สุด แบบไหนนี่วะที่จะเซ็กซี่ขยี้ใจ
ขยี้ใจใครคะ
ไม่รู้ ทุกคนอันนี้เซ็กซี่ไหมอ่ะ แต่แอบชุดนอนไปนิดนึงเนาะหรือว่าต้องอันนี้คะ ดูแบบราตรีแซ่บๆเฮ้ยแต่ชอบอันเนี้ย ชอบอันเนี้ย
ไม่ได้พี่ เปลี่ยนวันนึงพี่ใส่อยู่เลยเนี่ย
โอเค
เออ
ทุกคนอันนี้เป็นไงคะ
พี่เซ็กซี่วะ
แต่สีมันดูแบบ มันดูไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวมาลองอีกตัวดีกว่าค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับสีเขียว สวย ทุกคนตอนนี้นะคะเขาต้องกลับมาใช้กล้องโทรศัพท์อีกแล้วเพราะว่าทัชชี่ตามกล้องนะคะบอกว่ากำลังปิดแผลแล้วต้องถ่ายตอนปิดแผลยังไม่ได้ชุดเลยอ่ะทุกคนเซ็งมากมันก็สวยนะทุกคนแต่มันก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันแปลกๆอ่ะหรือว่าเพราะเขาไม่ค่อยได้แต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะมันก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ได้อ่ะมันยังไม่ใช่อ่ะทุกคน เซ็กซี่ในแบบของเขาเหรอต้องเป็นยังไงดีวะ หาต่อทุกคนว่าชุดนี้เป็นไงบ้าง
เฮ้ยพี่โคตรเข้าอ่ะเซ็กซี่เบา
เฮ้ยชอบ นี่เป็นชุดที่อยากใส่มานานแล้วจริงๆโชว์พุงนิดนึงไม่ได้โป๊เนาะ
ๆไม่โป๊เลยพี่เอาอะไรมาโป๊
นั่นน่ะสิทำไมแต่ชื่อหมอโป๊วะ
ไหนพี่ลองยกแขนขึ้นหน่อย เฮ้ยไม่โป๊
พัดขาแล้วเนี่ย
พี่เร็วๆพี่ทัดเสร็จแล้วกำลังออกมาแล้ว
ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ
พี่ได้แค่ชุดเดียวเท่านั้นแหละ ต้องไปแล้วพี่
หยุดกัน ยังไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งเลย
ตอนนี้มีทีมงานถ่วงเวลาให้อยู่
จริงเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวรีบเปลี่ยนเป็นชุดเดิมก่อนลุคสุดท้ายนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนใหญ่คนปกติจะใส่นะทุกคนแต่เขาคงอดใส่ได้ใส่แค่4 ชั่วโมงเท่านั้นแหละทุกคนแป๊บเดียวเลยไม่ถึงชั่วโมงเลยทุกคนเพราะว่ากว่าจะทำคิ้วแต่งหน้าทำผม หมดไปแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับชุดเดิมนะคะแล้วก็กลับไปเจออาชีพแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน คลิปนี้ไม่ได้เตรียมทุกคนมันคือความจริง กลับไปสู่ชุดเดิมก่อน เซ็งเลย
จริงเหมือนกันอดไปเฉิดฉายเลย
มันคือตอนนี้ต้องรีบไปหาทาชี่แล้วอะคือทาชี่ออกมาแล้วนะคะแล้วคราวนี้ทีมงานก็บอกว่าเขาอะมาซื้อเสื้อผ้าอยู่นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรนะทุกคนคือตอนนี้คือแบบพยายามทำตัวให้เนียนที่สุดอะเอาจริงมันก็ไม่ค่อยจะเหมือนตอนเช้าสักเท่าไหร่ไม่รู้ทาชี่จะจับได้หรือเปล่านะทุกคนแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เขารู้สึกตั้งแต่ตอนที่เขาเนี่ย ลองเปลี่ยนชุดหลายๆแนวที่เขาคิดว่าเฮ้ยอยากใส่อะเพราะว่าโดนห้ามไว้เยอะนะคะแต่พอมาใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองรู้สึกว่าใส่ไปแล้วเราไม่มั่นใจแต่บางชุดเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยชอบเลยนะคะมันไม่ต้องเซ็กซี่อะไรมากมายแค่แบบโชว์เอวนิดหน่อยหรือว่าไปชุดมุ้งมิ้งบ้างเซ็กซี่นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนสำหรับเขานะแต่พอเซ็กซี่ไปเลยเนี่ยมันรู้สึกยังไม่ใช่นะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องจบกันไปแบบว่ายังไม่ได้ใส่ชุดออกมาช้อปปิ้งเลยนะทุกคน พัดมาแล้วเซ็งมากไม่รู้มันจะจับได้เปล่า ทุกคนตอนนี้นะคะเราลนมากพัดมารอที่รถแล้วนะคะต้องรีบไปหานางนะคะไม่งั้นนางงอนแน่ๆเลย เฮ้ยเราจะมีพิรุธปะวะ ไม่เลยพี่ ไม่น่ามี ไม่น่าเหลือ ฟังกันดิ นี่เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
เราไกลมากเลย
เป็นไงบ้าง
มาตัดแกจะมาเป็นห่วงนะแกไปช้อปปิ้ง
เป็นห่วงนะเป็นห่วงตลอดเลย
แกไปช้อปปิ้ง
ทำเป็นห่วงตลอดเลยพี่
ไปห่วงบ้าอะไรออกมาไม่มีใครสักคนจะนั่ง อยู่คนเดียวไปชั่วโมง
ไม่ได้เป็นอาบังอ่ะทัศน์ มันเป็นอาบัง
โอ้ย บูลลี่กูอีก
ไม่มันเหมือนเฉยเป็นไงบ้าง เจ็บเปล่า โนเจ็บเปล่าพอดีไปซื้อของมา เจ็บเปล่า ก็ไปเฝ้ามาทั้งวันเลยเพิ่งไม่เฝ้าเมื่อกี้เองเฝ้าตั้งแต่ใส่ผมไปทีละเม็ดเลย
พูดอย่าให้อารมณ์ขึ้น
ไอ้ซื้อได้ป่ะผมที่ทัศน์
เลือดหลุด
ซื้อได้ป่ะผมที่
เลือดพุ่ง
ซื้อได้ป่ะผมที่ทัศน์อยากได้มาด้วย
โอ้ยอย่าให้ความดันขึ้นเดี๋ยวเลือดมันพุ่งออกมาจากข้างบน
อ๋อ โอเคเข้าใจละ
พี่ทำด่วน
เฮ้ย
ทุกคนทาชิมันไม่รู้นะคะว่า เกิดอะไรขึ้น แอบรู้สึกผิดเบาๆว่ะ เอาไงดี เฮ้ยไปดูแลนางแทนละกันเนาะ ความลับนะทุกคน ห้ามบอก ทุกคนนะคะคือเขายังรู้สึกผิดอยู่เลยเมื่อวานเขาเศร้าๆแบบเศร้าแปลกๆเขาควรจะบอกมาตรงๆเนาะ เขาไม่ได้ทำอย่างนี้เลยถ้ามันรู้ว่าครูเสียใจ เขาก็เลยนะคะตัดสินใจว่าเขาจะมาทำดีกบเกลื่อนเผื่อมันจะไม่โกรธเขามากนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะดูแลนางเองอ่ะแล้วนางผ่าตัดนะคะดูแลอย่างดีเลยปกตินะคะคนที่ผ่าตัดมาเนี่ยเขาก็จะต้องกินโปรตีนเยอะๆเนาะดังนั้นนะคะเขาก็เลยจะทำเวย์โปรตีนให้ทัดกินนะคะทุกคนเหมือนแบบว่าทำอะไรผิดมาทุกคน มีพิรุธสุดๆจัดไปเลย7ช้อน กินด้วย จะได้เนียนๆทุกคน ใส่น้ำเย็นเลย ทัดแกดูคลิปนี้พร้อมทุกคนอยู่ตอนนี้ใช่ไหม อย่าโกรธกันนะแค่ไปลองเสื้อผ้าเอง ไม่มีอะไรเลยทัด เป็นไงบ้างมีอะไรให้ช่วย บอกนะ
ทุกคนจะบอกว่าเมื่อวานนางซ่ามากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ซึมๆมาทุกคนน่าจะเจ็บเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวรอเขาไปสระผมก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเอาอันนี้ไปให้ค่ะ ไม่มีพิรุธ
พี่ครับ หิวยัง มากินนี่ก่อน มากินเวก่อน อันนี้
โทรศัพท์ผมสิ
นี่ไง นี่ ระวังโดนผม แล้วหลังข้าวมาให้เล็ก เป็นสเต็กเนื้อของโปรด ใครมาพี่
ข้าว
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไปหยิบเองแกนั่งเลยพี่ทัศน์ แกนั่งเลยไปไหน
กินข้าว
ไม่เอาแกมานั่งตรงนี้เลยรอเลย เหงื่อออกแผล
มันออกไม่ได้เลยเหรอ
ออกไม่ได้เลยพี่เหงื่อออกไม่ได้เขาไม่ให้แกเหงื่อออก กินข้าวไปไหนกันเดี๋ยวเหงื่อออก
น่ารักจังเลย
นี่ บางน้อยมุ้งมิ้งจังไม่ไปไหนครับ
ขายโรตี
ไม่ใช่แล้วเรากำลังจะไปดูบ้านใหม่นะคะ ไปตรวจบ้านว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าทัชชี่เนี่ยหมอบอกว่าห้ามเหงื่อออกเลยรออยู่บนรถนะคะแต่เขาเนี่ยลงไปเอง เฮ้ย สบายเลยนะ บางน้อย ข้าวเหรอพี่เอาไปเอาให้พี่เดี๋ยวแกหัวแกเหงื่อออก นี่เลย ไม่เข้าเลยพี่ เหมือนจะไข้ขึ้นไหมหน้าแดงจังอะ
ความดัน
ทุกคนทัชชี่มันซึมกว่าที่คิดว่ะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าไข้ขึ้นหรือเปล่า ไม่อยากให้นางซึมเลยอะรู้สึกแปลกๆเลยอะทุกคนปกติมันจะร่าเริงเว้ยวันนี้มันแบบซึมจัดอะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูทัชชี่ต่อ น่าจะประมาณ 2-3 วันถึงจะดีขึ้นบาย ทัชชี่แกดูอยู่หรือเปล่า อย่ากลัวนะ ไปเลย ไม่น่ารัก โอ้ไม่งอนไม่งอนไม่งอนไปกลับบ้านไป โอ้โหเลยอะไรหายไปแป๊บเดียวเอง
เออ
เข้ามาทั้งวันเลย
ออกมานั่งอยู่คนเดียวเป็นชั่วโมง
จริงเหรอ
เออเขาปิดจะกลับกันหมดแล้ว
โอ้โนโนโน